เมื่อมาถึงสุดทางของการรักษา ฉีดยาเข้าไปก็ไม่ละลาย ใส่สายสวนก็ยังทะลวงเส้นเลือดไม่ได้ อย่าให้มันเกิดกับคุณ อย่าให้มันเกิดกับคนที่คุณรักเลยนะครับ เป็นผู้ป่วยชายอายุ 49 ปีนะครับ ตอนเช้าขณะดื่มกาแฟแก้วกาแฟตกจากมือนะครับ อ่อนแรงแขนขาซีกซ้าย Perfusion จะเห็นว่าสมองข้างขวาขาดเลือดนะครับ ฉีดสีดูก็เจอเส้นเลือดสมองที่ตันนะครับตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะครับเส้นเลือดที่ตันไป เราได้ฉีดยาละลายลิ่มเลือดนะครับ เข้าไปละลายลิ่มเลือดที่อุดตันอยู่ตรงนี้นะครับ ผลที่ได้คือไม่เปิด เราก็ได้เข็นคนไข้ไปใส่สายสวนทางหลอดเลือดแดง นี่นะครับ เราฉีดสีเข้าไปจะเห็นว่าเส้นเลือดที่ตันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ยังไม่เปิด เราก็ได้ใส่ microcatheter นะครับ สายเล็กๆ ทะลุตำแหน่งที่ตันไปแล้วก็ฉีดสีดูปรากฏว่าเส้นเลือดตรงปลายก็ยังดีอยู่นะครับ และเราก็พยายามกาง stent นะครับออกนี่นะครับ นี่เป็น microcatheter และ stent ที่เราใส่เข้าไป นี่นะครับตำแหน่งนี้นะครับที่ตันนี้ stent เองนะครับ ไม่สามารถอ้าตำแหน่งที่ตีบออกได้ เราได้พยายามถึง 3 ครั้ง ไม่สามารถเปิดเส้นเลือดได้ เราได้พยายามช่วยเซลล์สมองให้ถึงที่สุด ถ้าเราพยายามมากครั้งไปกว่านี้ เส้นเลือดอาจจะเสียหายและแตก ถ้าแตกมีโอกาสเสียชีวิตสูง เพราะในเลือดมียาละลายลิ่มเลือดอยู่ เลือดจะไหลไม่หยุด ก้อนเลือดจะใหญ่มาก และคนไข้มีโอกาสเสียชีวิตสูง เราจึงได้หยุดติการใส่สายสวนเพียง 3 ครั้ง การรักษาที่ไม่ได้ผลแบบนี้ แม้จะมีไม่บ่อย บทเรียนที่ได้จากเคสนี้ อยากจะบอกทุกๆคนว่า การป้องกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะถ้าคุณหวังพึ่งการรักษา มันไม่ได้ 100% ว่าจะช่วยได้ แต่การป้องกันอย่าเกิดเลย ดีที่สุดครับ ป้องกันมันง่ายนิดเดียว 1. คุมปัจจัยเสี่ยง 2. ออกกำลังกาย คุมเบาหวาน คุมความดัน คุมไขมัน หัวใจเต้นผิดจังหวะ อ้วน เหล้า บุหรี่ เครียด คุมมันให้ดีครับ เส้นเลือดของคุณจะไม่เสื่อม ขอเพียงแต่อย่าชะล่าใจ อย่าประมาท เพราะเห็นว่ามันไม่มีอาการแล้วไม่ใส่ใจ 2. การออกกำลังกาย การออกกำลังกายทำให้คุมปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ได้ดีขึ้น คุมเบาหวาน คุมความดัน คุมไขมันได้ดีขึ้น การออกกำลังกายทำให้เส้นเลือดมีความยืดหยุ่นดี เส้นเลือดแข็งแรง ไม่แตกง่าย ไม่ตันง่าย สุดทางของการรักษาครับ รักษาดีที่สุดยังไงก็ยังมีความพิการในบางราย หันมาป้องกันกันดีกว่านะครับ บอกตัวของคุณเอง บอกคนที่คุณรัก ขอให้ทุกคนสุขภาพดี สวัสดีครับ